ภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์แถลงข่าวการจับกุมคดีลักทรัพย์ต่อเนื่อง มูลค่าทรัพย์สินกว่า ห้าแสน บาท ในเขตพื้นที่สภ.เมืองอุตรดิตถ์ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สาม พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมสภ.เมืองอุตรดิตถ์ พลตำรวจตรีพยูธนศรีสืบวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุทธิพงษ์เป๊กทอง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ พันตำรวจเอกสมเกษมจารักษ์ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ และพันตำรวจเอกอันนบอิ่มอุดมผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้ร่วมกันแถลงข่าวคดีลักทรัพย์ในเขตพื้นที่สภ.เมืองอุตรดิตถ์ โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ที่บ้านเลขที่ สี่สามศูนย์ทับสี่ ถนนสำราญรื่นตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสภ.เมืองอุตรดิตถ์ ได้ร่วมกันบูรณาการจับกุมตัวผู้ต้องหาคือ นายวรพงษ์พรหมฝายอายุ สี่สิบ ปี อยู่ตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้ก่อเหตุลักทรัพย์ในลักษณะต่อเนื่อง สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ กล่าวคือ คนร้ายก่อเหตุโดยใช้รถจักรยานยนต์เป็นยานพาหนะ หมายเลขทะเบียนกไก่วแหวนบไม้แปดหนึ่งหกอุตรดิตถ์ ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นสกูปปี้ไอ ไปก่อเหตุที่บ้านหลังดังกล่าว โดยคนร้ายจะใช้เครื่องเจียร์ตัดเหล็กแบบไร้สายทำลายกุญแจรั้วบ้าน และเข้าไปก่อเหตุลักทรัพย์ขณะเจ้าของบ้านไม่อยู่ พฤติกรรมจะชอบลักเครื่องใช้ไฟฟ้าและพระพุทธรูปแบบตั้งโต๊ะบูชาและเหรียญของคณาจารย์ต่างๆ ซึ่งกล้องวงจรปิดที่เจ้าของบ้านติดตั้งไว้สามารถบันทึกภาพคนร้ายได้อย่างชัดเจน เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนจึงลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีจนทราบว่า คนร้ายได้นำของที่ขโมยมาจากบ้านหลังเกิดเหตุเก็บซุกซ่อนไว้ที่บ้านของตน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจึงขออนุมัติหมายศาล จังหวัดอุตรดิตถ์เข้าตรวจค้นบ้านของคนร้ายพบของกลางจำนวนมากรวมมูลค่าทรัพย์สินกว่า ห้าแสน บาท จากการตรวจสอบข้อมูลของคนร้ายที่ก่อเหตุจะเป็นช่วงเวลากลางวันและเป็นบริเวณใกล้เคียงกับบ้านของคนร้ายพบว่าก่อเหตุมาแล้วสามครั้ง ในระยะเวลาไม่ถึงสามเดือน แต่จากการตรวจค้นพบของกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าน่าจะก่อเหตุมามากกว่านั้น ถ้าประชาชนท่านใดที่ถูกคนร้ายแอบเข้าไปลักทรัพย์แล้วคิดว่าเป็นคนร้ายมีตำหนิรูปพรรณใกล้เคียงกับคนร้ายรายนี้หรือมีทรัพย์สินของท่านที่สูญหายไปสามารถมาตรวจสอบทรัพย์สินที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจยึดได้ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุตรดิตถ์ ในการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของหน่วยงานเทศบาลและประชาชนที่ติดกล้องวงจรปิดให้ข้อมูลที่มีประโยชน์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเฉพาะข้อมูลจากกล้องวงจรปิดจนนำไปสู่การรู้ตัวและจับกุมตัวผู้กระทำความผิดในครั้งนี้ได้ และผู้ต้องหารับว่าได้ก่อเหตุลักทรัพย์ในพื้นที่อำเภอเมืองอุตรดิตถ์มาแล้วหลายครั้ง และของกลางที่ผ่านมาบางส่วนได้โพสต์ขายทางออนไลน์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้การไม่ได้จะชำแหละชิ้นส่วนนำไปขายร้านรับซื้อของเก่า หลังทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวนในข้อหาทำความผิดฐานลักทรัพย์ในเคหสถาน โดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือทรัพย์โดยผ่านสิ่ง เช่นว่านั้นเข้าไปโดยประการใดๆโดยการมอมหน้าหรือทำด้วยประการอื่นเพื่อไม่เห็นหรือจำหน้าได้โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมปวินอินกรัมอเนกธรรมใจ news24 ทีวีรายงาน